ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า สโลแกนที่ว่าในอวกาศไม่มีใครได้ยินเสียงกรีดร้องของคุณ ไม่ใช่แค่คำโปรยหนัง แต่มันคือคำจำกัดความของความสยองขวัญรูปแบบใหม่ เอเลี่ยนของริดลีย์ สกอตคือฝันร้ายที่คืบคลานอยู่ในความมืด มันคือบ้านผีสิงกลางอวกาศ ที่ซึ่งความกลัวไม่ได้มาจากสิ่งที่เห็น แต่มาจากสิ่งที่ซ่อนอยู่ เสียงที่ไม่ได้ยิน และนักล่าหนึ่งเดียวที่สมบูรณ์แบบ แต่แล้ว เจ็ด ปีต่อมา เจมส์ คาเมรอน ก็หยิบเสียงกรีดร้องนั้น แล้วขยายมันให้กลายเป็นเสียงคำรามของสงคราม จากหนังสยองขวัญเอาตัวรอดที่เน้นความกลัวทางจิตวิทยา Aliens ได้เปลี่ยน ดี เอ็น เอ ของแฟรนไชส์ไปตลอดกาล มันไม่ใช่การซ่อนหาอีกต่อไป แต่มันคือการประจันบานจากบ้านผีสิงกลายเป็นสมรภูมิรบ ภาคแรกคือหนังสยองขวัญไซไฟระดับ masterpiece ภาคต่อคือหนังแอคชั่นไซไฟที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาล ทั้งสองเรื่องแตกต่างกันมาก ราวกับมาจากคนละจักรวาล แต่กลับถูกยกย่องไม่แพ้กัน คำถามคือเจมส์ คาเมรอนทำได้ยังไง เขามีเคล็ดลับอะไรในการพลิกตำนานที่ขึ้นหิ้งของริดลีย์ สกอต จากความกลัวที่จับต้องไม่ได้ ให้กลายเป็นการต่อสู้สุดเดือด ที่ยังคงรักษาจิตวิญญาณอย่างเดิมไว้อย่างน่าทึ่ง ซึ่งผมเคยทำคลิปสไตล์นี้มาแล้วนะครับ แต่คลิปนี้เนี่ยจะเจาะประเด็นมากขึ้น ในแง่ของ lore เอเลี่ยนว่าทำไม Aliens เนี่ยถึงได้ขยาย lore ของจักรวาลเอเลี่ยนเนี่ยไปไกลมากกว่าเป็นหนังบ้านผีสิงอวกาศแบบปกตินะครับสาเหตุที่หนัง Aliens เนี่ยมาไกลในขณะนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยมาจาก Aliens ภาคต่อนี่แหละ เพราะนัก comic เอ่ยเกมส์เอ่ยอะไรหลายอย่างเนี่ยมันก็สานต่อจาก Aliens เวอร์ชันเจมส์ คาเมรอนนะครับจนกระทั่งมี Prometheus Alien Isolation หรือว่า Alien Earth ที่ย่อกลับไปในธีมของ Alien ภาคแรกอีกครั้งนั่นเอง เราจะมาดูหมวดเราจะมาดูหมวดต่อมา นั่นคือ Xenomorph ในเอเลี่ยนของริดลีย์ สกอต สิ่งมีชีวิตตัวนี้ถูกนิยามโดยแอชว่าเป็นสิ่งมีชีวิตสมบูรณ์แบบ The Perfect Organism มันไม่ได้ถูกนำเสนอในฐานะสัตว์ แต่มันคือปีศาจในเงามืด เราแทบไม่เคยเห็นมันเต็มๆตัวด้วยซ้ำ แต่จริงๆถ้าเกิดเห็นเต็มตัวมันจะดูน่ากลัวน้อยลงนะครับ ถ้าใครดูดีไซน์เอเลี่ยนต้นฉบับเนี่ย มันจะมีความจะเรียกว่านะ คนสวมชุดอยู่อะโดยเฉพาะตอนมันยืนตัวตรงนะครับ นี่แปลกที่ตัวหนังเนี่ยจงใจไม่ให้ถ่ายมันเต็มตัว ด้วยการออกแบบของ เอช อาร์ Giger ที่ผสมผสานที่ผสมผสานความน่าสะพรึงกลัวของชีวกลศาสตร์ทำให้มันนั้นดูเหมือนหลุดออกมาจากฝันร้ายที่จับต้องไม่ได้ ความน่ากลัวของมันคือความกลัวในสิ่งที่เราไม่รู้ มันคือหนึ่งเดียว ฉลาด และฆ่าไม่ได้ เจมส์ คาเมรอนก็ใจดีว่าเขาเนี่ยไม่สามารถสร้างความกลัวแบบเดิมซ้ำสองได้ เขาจึงตัดสินใจเปลี่ยนกฎของเกมโดยสิ้นเชิง เขาถามคำถามง่ายๆแต่ทรงพลังว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันนั้นไม่ได้มีแค่ตัวเดียว เขาเปลี่ยนเอเลี่ยนจากปีศาจให้กลายเป็นฝูงแมลงที่น่าสะพรึงกลัว พวกมันไม่ได้ซ่อนในเงามืดอีกต่อไป แต่มันกลูเข้ามาทางประตูหน้า ความน่ากลัวของมันไม่ได้มาจากความลึกลับ แต่มาจากความสิ้นหวังเมื่อถูกลุม พวกมันอาจจะตายได้ แต่พวกมันมีโคตรเยอะเลยนะครับ และการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุด คือการเพิ่มมิติให้กับวงจรชีวิตของมัน นั่นคือการแนะนำให้เรารู้จักกับควีน การมีอยู่ของควีนไม่ใช่แค่ทำให้เรานั้นรู้ว่าไข่พวกมันมาจากไหน แต่มันยังสร้างศูนย์กลางของรัง และเปลี่ยนฝูงอสูรให้กลายเป็นสังคมที่มีเป้าหมาย และที่สำคัญที่สุด มันได้สร้างคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อให้กับริปลีย์ในระดับสัญชาตญาณ มันคือการปะทะกันของความเป็นแม่สองขั้วที่ฝ่ายหนึ่งนั้นปกป้องอนาคตของมนุษยชาติ และอีกฝ่ายปกป้องเผ่าพันธุ์ของตัวเอง อ่ะนี่คือหมวดของตัว Xenomorph ใช่ไหมที่มีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงที่ถึงแม้อ่ะมันจะไม่ตรงใจลิลลี่สกอตก็ตามเนาะด้วยความที่เขาน่าจะให้เอเลี่ยนดูปรัชญามากกว่าไง อย่างที่เราเห็นในโพรมีธีอุสนะครับ แต่คาเมรอนเนี่ยทำให้มันดูเรียบง่ายลง แต่ความเรียบง่ายมันก็จับต้องได้ด้วยเนาะ ต่อมาเป็น The Protagonist ตัวละครนำ หาก Xenomorph คือปีศาจ เอเลนริปลีย์ในภาคแรกคือต้นแบบของ Final Girl ในหนังสยองขวัญ เธอไม่ใช่ทหาร ไม่ใช่วีรสตรี เธอคือเจ้าหน้าที่บนยานขนส่งสินค้านอสโตรโมที่ยึดมั่นในกฎระเบียบ เธอไม่ได้แข็งแกร่งที่สุด แต่เธอฉลาดที่สุดและมีสติที่สุด เมื่อทุกคนเริ่มตื่นตระหนก ริปลีย์คือคนเดียวที่พยายามคิดหาทางรอด การต่อสู้ของเธอไม่ใช่การรุก แต่เป็นการรับและหนี เป้าหมายเดียวของเธอคือการมีชีวิตรอดกลับบ้าน ซึ่งจุดนี้แหละที่ภาคสองอ่ะพัฒนาขึ้นจากภาคแรกมากนะครับ คาเมรอนเนี่ยไม่ได้ริปลีย์กลับมาแบบสวยๆ เขานำเธอกลับมาฐานะผู้รอดชีวิตที่แตกสลาย เธอต้องทุกข์ทรมานกับฝันร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่มีใครเชื่อเรื่องของเธอ แถมยังต้องมารับรู้ชั่วร้ายเธอนั้นหลับไหลในอวกาศ มันพรากทุกสิ่งทุกอย่างไปจากชีวิตเธอไป โดยเฉพาะลูกสาวของเธอ ถ้าใครดูเวอร์ชัน Director's Cut นะนะ มันคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญ คาเมรอนไม่ได้แค่สร้างฮีโร่ แต่ก็สร้างตัวละครที่มีบาดแผล และนั่นทำให้การตัดสินใจของเธอ ที่จะกลับไปดาว แอล วี สี่สองหก ไม่ใช่เพื่อเงินหรือหน้าที่ แต่เพื่อเผชิญหน้ากับปีศาจในใจตัวเอง และแลริปลีย์ก็ได้พบกับนิวต์ เด็กหญิงผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวบนดาวมรณะ ในตัวนิวต์ ริปลีย์ได้เห็นภาพสะท้อนของตัวเองในวัยเด็ก และได้พบโอกาสที่จะไถ่บาปในใจที่เธอนั้นไม่ได้อยู่กับลูกสาว การปกป้องนิวต์ได้กลายเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าการเอาชีวิตรอด มันได้ปลุกสัญชาตญาณความเป็นแม่ที่หลับไหลให้กลายเป็นความกริ้วกราดของนักรบ เธอไม่ได้หนีต่อไป เธอยืนหยัดและสู้กลับ ประโยคอมตะที่ว่า Get away from her you bitch มันไม่ใช่แค่คำสบถเท่ๆ แต่มันคือเสียงคำรามของแม่ที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องลูกของเธอ ต่อไปเป็นโทนหรือ pacing หัวใจความแตกต่างระหว่างเอเลี่ยนกับ Aliens อยู่ที่จังหวะ หนังของริดลีย์ สกอตคือ slow burn horror มันค่อยๆก่อร่างสร้างความอึดอัด เหมือนหม้อต้มน้ำที่ร้อนขึ้นทีละนิด ครึ่งแรกของหนังแทบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่บรรยากาศที่เงียบเชียบและโดดเดี่ยว มันกัดกินจิตใจเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งความสยองขวัญระเบิดออกมาในจังหวะที่เราไม่ทันตั้งตัว ในทางกลับกัน เจมส์ คาเมรอน คือรถไฟเหาะตีลังกา มันมีจังหวะชัดเจน ค่อยๆไต่ระดับความตึงเครียดขึ้นไป และมันทิ้งดิ่งลงมาด้วยฉากแอคชั่นสุดเดือด จากนั้นก็ให้เราเนี่ยพักหายใจในช่วงสั้นๆ ก่อนจะพาเราไต่ขึ้นไปอีกครั้ง สูงขึ้นและอันตรายขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดไคลแม็กซ์สุดท้าย นี่คือโครงสร้างที่ทำให้ Aliens กลายเป็นหนังแอคชั่นที่สมบูรณ์แบบ และไม่เคยน่าเบื่อเลยแม้แต่วินาทีเดียว และงานภาพคือสิ่งหนึ่งที่เป็นเครื่องมือสำคัญ ในเอเลี่ยน ริดลีย์ สกอตและผู้กำกับภาพเดเร็ก วัตลิน ได้ใช้ความมืดและเงาเป็นตัวละครหลัก เรามองไม่เห็นภัยคุกคามทั้งหมด แต่จินตนาการของเราจะเติมเต็มส่วนที่เหลือให้เอง มันคือความงามที่น่าขนลุกของความมินิมอล ส่วนใน Aliens เจมส์ คาเมรอนก็เลือกใช้วิธีที่แตกต่างออกไป เขานำเราเข้าไปอยู่ในมุมมองของเหล่าทหารด้วยภาพแบบ point of view จากกล้องติดหมวก แสงแฟลร์จากไฟฉายที่สาดไปมาอย่างสับสนอลหม่าน และแสงไฟฉุกเฉินสีแดงที่กระพริบเหมือนสัญญาณเตือนภัย มันไม่ได้ทำให้เรากลัวเพราะมองไม่เห็น แต่ทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ในเหตุการณ์จริงๆ รู้สึกถึงความโกลาหลและความกดดันในสนามรบ และสุดท้ายคือเสียง เอเลี่ยนใช้ความเงียบได้อย่างเชี่ยวชาญ มาทำให้ทุกเสียงเล็กๆน้อยๆ เสียงโซ่ เสียงน้ำหยด กลายเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว เสียงดนตรีของจอร์ดี้โกลด์สมิธก็เหมือนเสียงกระซิบที่หลอกหลอนมากกว่าจะเป็นเพลงประกอบหนัง แต่สำหรับ Aliens เจมส์ ฮอร์เนอร์ได้ประพันธ์ซิมโฟนีแห่งการทำลายล้าง ดนตรีประกอบของเขาเต็มไปด้วยจังหวะกลองแบบทหารที่ฮึกเหิมและเร้าอารมณ์ และคาเมรอนยังสร้างเสียงที่เป็นเสียงไอคอนขึ้นมาใหม่ เสียงปืน Pulse Rifle ที่ดุดัน และขาดไม่ได้ คือเสียงของ Motion Tracker ที่ค่อยๆดังถี่ขึ้น ปิ๊บปิ๊บ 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 มันคือเสียงที่สามารถสร้างความตื่นเต้นและกดดันได้โดยตรง โดยที่เรานั้นไม่เห็นศัตรูเลย จึงไม่แปลกที่ Aliens เนี่ยชนะออสการ์สาขาตัดต่อเสียงด้วยนะครับ ในขณะที่ภาคแรกเนี่ยคว้าแค่ตัวเดียวคือเอฟเฟกต์ แต่ Aliens เนี่ยคว้ามาได้สองตัวนะครับ เอฟเฟกต์กับตัดต่อเสียงยอดเยี่ยม แถมยังชิงดนตรีประกอบด้วยนะของเจมส์ ฮอร์เนอร์ เพราะดนตรีมันดูโดดกว่าของภาคแรกไง ต่อไป World Building การขยายจักรวาลและแก่นเรื่อง ในเอเลี่ยนไม่ใช่แค่หนังสัตว์ประหลาด แต่มันคือการวิจารณ์ความโลภของบริษัท ที่มองลูกเรือเป็นเพียงเบี้ยที่ใช้แล้วทิ้ง เพื่อเป้าหมายทางอาวุธชีวภาพ เจมส์ คาเมรอนยังคงรักษาแก่นเรื่องนี้ไว้อย่างยอดเยี่ยม ผ่านตัวละครที่คนเกลียดขี้หน้าสุดในจักรวาลเอเลี่ยนนะครับ คาร์เตอร์เบิร์ก ชายไม่สวมหน้ากากเพื่อนที่ดี แต่เบื้องหลังพร้อมจะสังเวยทุกคนเพื่อผลกำไรของตัวเองของบริษัทเวแลนด์ยูทานิ อ่า ชื่อบริษัทเองก็มาจากภาคนี้ด้วยแหละ ภาคแรกเขาเรียกว่าแค่เป็นบริษัทเฉยๆ แต่คาเมรอนไม่ได้อยู่แค่นั้น เขาได้เพิ่มแก่นเรื่องใหม่ที่ทรงพลังเข้ามา นั่นคือการทหารและความเชื่อมั่นในอาวุธ เขาสร้างหน่วย Colonial Marines นาวิกโยธินอวกาศ ที่เต็มไปด้วยอาวุธสุดไฮเทค และทัศนคติที่มั่นใจเกินร้อย แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็เป็นแค่เหยื่อ นี่คือภาพสะท้อนของสงครามเวียดนาม ที่เทคโนโลยีและกำลังรบเหนือกว่า ไม่ได้เป็นหลักประกันของชัยชนะเสมอไป มันคือการตั้งคำถามว่าอาวุธที่ดีที่สุดของเรานั้นจะมีค่าอะไรเมื่อต้องเจอกับฝันร้ายแท้จริง นอกเหนือจากแก่นเรื่องหลักแล้ว คาเมรอนยังเป็นเจ้าพ่อแห่ง World Building นะครับ เขาไม่ได้แค่เล่าเรื่องราวต่อ แต่ก็ขยายจักรวาลให้มีชีวิตชีวาและน่าเชื่อถือ เขาเป็นเครื่องมือและวัฒนธรรมที่จับต้องได้แก่โลกนี้ คือเรารู้จักกับหน่วย Colonial Marines ที่มีลำดับยศและภาษาพูดเฉพาะตัว เราเห็นยานเลียงพล เอ พี ซี และยาน dropship ที่ออกแบบมาอย่างสมจริง และแน่นอน เราได้สัมผัสกับอาวุธตำนาน อย่างปืน เอ็ม สี่สิบเอ็ด เอ Pulse Rifle ที่มีที่เสียงของมันนั้นยังคงก้องอยู่ในหูของแฟนหนังจนถึงทุกวันนี้ และสิ่งประดิษฐ์ที่เป็น iconic ที่สุดก็คือหุ่นยนต์ยกของ Power Loader มันไม่ใช่แค่อุปกรณ์ประกอบฉากเท่ๆ แต่มันคือสัญลักษณ์ของชนชั้นแรงงาน ซึ่งเป็นธีมหลักในหนังของคาเมรอน และมันยังถูกนำมาใช้เป็นอาวุธสำคัญในศึกสุดท้ายได้อย่างสมเหตุสมผลและน่าจดจำที่สุด การขยายโลกของเจมส์คาเมรอนถึงจุดสูงสุด ในการเผชิญหน้าระหว่างริปลีย์กับควีน มันไม่ใช่แค่การต่อสู้ระหว่างคนกับสัตว์ประหลาด แต่มันคือการปะทะกันของแก่นเรื่องความเป็นแม่ที่ถูกใส่เข้ามา ริปลีย์ในชุด Power Loader ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีมนุษย์และชนชั้นแรงงานกำลังต่อสู้กับราชินีเอเลี่ยน ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของวิวัฒนาการทางธรรมชาติที่โหดร้าย ทั้งสองฝ่ายต่างต่อสู้กันเพื่อปกป้องลูก มันคือการยกระดับความขัดแย้งส่วนตัวให้กลายเป็นการต่อสู้เชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังและน่าจดจำ และไอ้พวก Colonial Marine เอ่ยไอ้พวก lore เวลาทันนี้เนี่ยก็ถูกนำมาใช้ในเกม comic สื่อต่างมากมายนะครับ อะไรเอเลี่ยนปะทะ Predator เงี้ยไอ้หลายอย่างของ Colonial Marine เนี่ยมันก็อิงมาจากของเจมส์คาเมรอนนะเนาะ แล้วก็กลับมาที่คำถามตั้งต้นของเรานะครับ เจมส์คาเมรอนพลิกตำนานเอเลี่ยนได้ยังไง คำตอบไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาพยายามสร้างหนังสยองขวัญให้ดีกว่าริดลีย์ สกอต แต่อยู่ที่เขาไม่ได้พยายามทำแบบนั้นเลย เขาเข้าใจดีว่าความสยองขวัญแบบบ้านผีสิงในอวกาศนั้นมันสมบูรณ์แบบในของตัวเองอยู่แล้ว การทำซ้ำนั้นคือหนทางสู่ความล้มเหลว ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะตีความใหม่แทนที่จะทำซ้ำ เขามองไปที่ซากปรักหักพังของยานนอสโตรโมแล้วไม่ได้เห็นเรื่องผี แต่เขาเห็นสมรภูมิรบ เขาไม่ได้สร้างบ้านผีสิงหลังที่สอง แต่เขาเลือกที่จะสร้างสงครามบนสุสานของบ้านหลังนั้น นี่คือลายเซ็นของเจมส์ คาเมรอนที่เราได้เห็นอีกครั้งใน Terminator ทู Judgment Day นั่นคือความพยายามในการเคารพแก่นกลางของต้นฉบับ แต่ในขณะเดียวกันก็ขยายสเกลเพิ่มมิติทางอารมณ์ให้กับตัวละคร และยกระดับฉากแอคชั่นขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง เขาเปลี่ยนซีโนมอร์ฟจากนักล่าให้เป็นฝูงอสูร เขาเปลี่ยนเอเลนริฟลีย์จากผู้รอดชีวิตให้กลายเป็นนักรบและผู้เป็นแม่ และเปลี่ยนความกลัวในความมืด ให้กลายเป็นความเดือดในสงคราม Aliens ได้สร้างพิมพ์เขียวของหนังภาคต่อที่สมบูรณ์แบบ นั่นคือการเคารพสิ่งที่มีมาก่อน กล้าที่จะแตกต่าง และเล่าเรื่องในสเกลที่ใหญ่ขึ้นทั้งในแง่ของฉากและอารมณ์ ท้ายสุดแล้ว การถกเถียงว่าเอเลี่ยนหรือ Aliens ภาคไหนดีกว่ากัน ก็อาจเป็นคำถามที่ก็แบบมันก็อยู่แต่คนชอบไม่ชอบมันเนาะ เพราะยังไงทั้งคู่เนี่ยคือผลงานสองชิ้นที่แตกต่างกันอย่างสมบูรณ์ แต่กลับเติมเต็มซึ่งกันและกันได้อย่างน่ามหัศจรรย์ เรื่องหนึ่งคือบทกวีแห่งความสยดสยองที่เยือกเย็น อีกเรื่องหนึ่งคือมหากาพย์แห่งแอคชั่นที่ร้อนระอุ และนั่นคือมรดกที่แท้จริงของเจมส์ คาเมรอน ที่มอบไว้ให้กับจักรวาลนี้ เขาไม่ได้แค่สร้างภาคต่อ แต่เขาได้พิสูจน์เห็นว่าจักรวาลเดียวกันสามารถเป็นบ้านให้กับตำนานที่ยิ่งใหญ่ถึงสองเรื่องได้ โดยไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเลยแม้แต่น้อย Aliens